อุทยานที่สร้างขึ้นด้วยความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ครับ เนื้อที่อุทยานราชภัฏนะครับ มีทั้งหมด สามร้อยห้าสิบสี่ ไร่นะครับ เป็นพื้นที่ของกองทัพบกครับ ต้นไม้ซ้ายขวานะครับ ชื่อว่าต้นตาลฟ้า เป็นป่าสงวนนะครับ ไม่สามารถถ่ายได้นะครับ อุทยานราชภัฏนะครับ เปิด หกโมงเช้านะครับ ปิด หกโมงเย็นนะครับ ต้นไม้ซ้ายขวานะครับ ชื่อว่าต้นตาลฟ้านะครับ
จะไล่
อุทยานของเราเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
แล้ว
สภาพอากาศนะครับ ก็มีอย่างเดียวนะครับ ร้อนก็ร้อนที่สุดนะครับ มีแค่นั้นนะครับ วันนี้ก็ยังไม่สุดเท่าไหร่ครับ แต่มีนานี้สุดยิ่งกว่านี้ครับ ปีที่แล้ว สี่สิบ นะครับ ปีนี้ตั้งเป้าไว้ สี่สิบสอง นะครับ เอาให้ระอุกันไปเลยครับ
มา
พระบรมราชานุสาวรีย์นะครับ จากซ้ายมือนะครับ ไปขวามือนะครับ องค์ที่หนึ่ง พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงสร้างชาติสร้างเมืองเรืองอาราม สร้างอักษรปรากฏดูงดงาม พวกขิดขาบตัดศรัทธาไทย สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงสร้างชาติตามแนวทางอย่างยิ่งใหญ่ เปิดการทูตการค้าพาก้าวไกลสร้างหลักชัยเป็นบ้านสานสัมพันธ์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กอบกู้ชาติสร้างพาราประชาสรรค์ สถาปนาคุณธนบุรีศรีประจันเป็นขอบขันเมืองหลวงปวงประชา พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เก่งองค์อาจเจ้าทหารผู้ชันกา สร้างกรุงเทพยิ่งใหญ่ในธาราจิตสถานพุทธศาสนาธรรม พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามงกุฎวิริยมหาราช ทรงรู้ทั่วเป็นป่าฉลาดล้ำ ดาราศาสตร์รู้แจ้งแสดงนำแถลงคำไทยทักประจักษ์จริง พระบาทสม